อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ เอาวันนี้ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดสิ้นเดือนแล้วก็พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้หวยออกนะครับ วันนี้วันที่เอ่อ เดือนนี้ก็จะมียี่สิบแปดวันนะครับวันอ่าพรุ่งนี้สิ้นเดือนนะครับพรุ่งนี้สิ้นเดือนยี่สิบแปดนะครับก็พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้หวยก็ออกนะอีกสองวันก็ถือโอกาสมาสรุปในวันนี้ในคลิปนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ สู่สัญจรนะครับสัญจรพัทลุงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ รอลุ้นกันนะ วันนี้สูตรชุดสรุปไม่เยอะฮะผมใช้แค่ สูตรที่ผมมั่นใจมาจับให้สมาชิกนะครับเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจรด้วยนะครับก็ดูให้มันจบฮะชุดสรุปมีแค่ นะครับไม่เยอะนะครับสมาชิกนะมันจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่างวดที่ผ่านมาสรุปเข้าล่างเต็มๆเลยห้าศูนย์นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอน นะครับ ช่องแอดทอน นัก คำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อ เอามาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อวิเคราะห์พิจารณาเอาฮะ ถูกผิดกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนที่จะไปสรุปกันอ่ะเดี๋ยวมาดูวิ่งบนประจำช่องแอดทอนนักคำนวณก่อนนะครับ วันนี้ผมขอใช้สูตรใหม่สูตรนี้เลยนะครับแกะกล่องเลย นะครับ เดินมาเจ็ดงวดรวดนะครับ <coughs> เดินมาตั้งแต่งวดที่ออกสอง สอง หนึ่งมานะครับ ถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้าเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดฮะรวมทุกงวดที่ผ่านมา แต่เป็นสูตรใหม่แกะกล่องนะวิธีคิดวิธีคำนวณนี้ง่ายๆนะครับสมาชิกนะเดี๋ยวแจกสูตรช่วงท้ายๆเอามาดูกันก่อน วิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดแรกสูตรได้หนึ่งกับสองออกสอง สอง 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 หนึ่งนะครับงวดนี้ก็ มาครบฮะ งวดนี้มาครบสามตัวบนเลย ถูกงวดที่หนึ่งนะครับ เอ๊ะสูตรนี้ผมลงให้ไปหรือยังก็ไม่รู้นะมันเหมือนเมื่อผมลงไปแล้วเนี่ย หรือยังไง ครับ มันน่าจะยังนะน่าจะยังไม่ได้ลงครับ <laughs> พูดกับใครวันนี้พูดกับตัวเอง อ่ะมาต่อกันกับ งวดที่ สองนับงวดที่สอง งวดที่สองสูตรได้สามกับสี่พันออกแปดแปดสี่สาม ก็มาทั้งสองตำแหน่งเลยครับทั้งแปดทั้ง ทั้งสามทั้งสี่นะครับที่สิบหน่วยบน ถูกงวดที่สอง เอางวดต่อมาฮะงวดที่สามมาสูตรได้หกกับเจ็ดพนออกแปดหกสามหก ครับ ก็มาที่ ก็มาที่หลัก สิบมาที่หลักสิบบนเอ๊ะเหมือนผมได้ลงไปแล้วหรือยังไงวะ <laughs> ไม่ได้ตรวจทาน ไม่น่าจะลงนะครับไม่น่าจะลง <coughs> เพราะ แต่สูตรนี้มันมันก็เหมือนผมคลับคล้ายคลับคาว่า มันเป็นสูตรเก่านะ หรือไปปรับเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้ อันเดี๋ยวมาดูกัน สูตรนะครับอ่ะงวดที่สี่ฮะสูตรได้ศูนย์กับหนึ่งพนออกสองศูนย์เก้าศูนย์ มาที่หลักสิบ ถูกเป็นงวดที่ สี่ งวดที่ห้าสูตรได้เจ็ดกับแปดนะพนออกเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดก็มาที่สิบ กับ ร้อย นะครับ อ่ะงวดต่อมาฮะสูตรได้หกกับเจ็ดพนออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่ะสูตรนี้ยังไม่ได้ลงฮะยังไม่ได้ลง นะครับถ้าลงก็ไปลงน่าจะลงช่องใหญ่นะครับแต่ช่องนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ถูกเป็นงวดที่ หกฮะงวดที่ผ่านมาสูตรได้สี่ อีสามกับสี่นะครับพนออกสามเจ็ดเจ็ดสามก็มาที่หลักร้อย อันนี้สามก็มาที่หลักร้อยอีกงวดสูตรงวดนี้ อันนี้ก็มาที่หลักร้อย นอกนั้นก็มาหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย มาได้ทุกหลักพูดง่ายๆนะสมาชิกนะจับทุกหลักเลย ถูก อ่ะ วันนี้ผมขอใช้สูตรนี้ก็แล้วกันนะครับเข้าไม่เข้านะครับอ่ะนี่ฮะวิธีทำนะแจกสูตรเลยนี่ฮะง่ายๆเลยนะครับ วิธีทำฮะนำหลัก แสนบวกกันสองครั้งแล้วบวกสิบล่างหนึ่งครั้งฮะบวกกันได้เท่าไหร่บวกแปดคงที่เอาบวกกันดูแปดแปดลงท้ายเลขหกหกห้าลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกแปดคงที่ก็ลงท้ายเลขเก้าฮะเก้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งได้เลขศูนย์อ่ะ ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ที่สิบหน่วยบน นะผมใช้สูตรนี้เลย ชอบไม่ชอบแล้วแต่สมาชิกนะครับ ศูนย์เอ้ยเก้ากับศูนย์ อันนี้ก็คือสรุปบนนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว งวดประจำวันที่ หนึ่งทับสามทับหกแปดรอลุ้นกันนะ หวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะระหว่างเก้ากับศูนย์อันนี้ก็คือบนนะครับ สรุปบนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนบนก่อนเด่นนะครับ อันนี้เด่นบนได้ ผมใช้เก้ากับศูนย์ เด่นบนนะ ศูนย์ กับเก้าอ่าผมใช้ขอใช้สูตรนี้เลย เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่แหละ นะครับอันนี้ก็คือเด่นบน สำหรับเด่นล่าง ผมใช้สูตรนี้ฮะ นี่ฮะ ระหว่างสองกับแปดนี่แหละอ่าผมใช้สูตรนี้เลยนะระหว่างสองกับแปดล่างนะครับ เด่นล่าง สอง แปด นะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับได้แล้วเด่นบนเด่นล่างก็คือเอาตามสูตรนี้ง่ายๆเลย นะครับ เด่นล่างก็คือผมใช้ที่ผมลงไปให้เมื่อวานนี้นี่ระหว่างสองกับแปดนี่ นะครับเด่นบนก็คือเก้ากับศูนย์ก็ใช้สูตรนี้ทีนี้ อันนี้เด่นบนสูตรเก่า นะเลขหก เลขหกนี่มีแน่นอนนะครับมันจะมาชนนี่ผมใช้สูตรนี้เป็นที่สิบหน่วยบน เป็นสูตรเก่า นี่ฮะผมลงให้จริงให้สามไอ้งวดนี้งวดที่สามสองหกเก้าศูนย์ผมใช้สองหกเก้าศูนย์นี้จับเลขเด่นวิน สี่ตัวเนี้ยจับให้มันครบเลยสี่ อ่าสิบหน่วยบนอ่าผมใช้สูตรนี้เลยแต่จะไปเน้นที่เลข สุเก้าศูนย์แล้วก็มาจับเลขหกนี่นะครับอ่ามาดูกันนะผมใช้สูตรนี้แหละแค่สูตรเดียวเลยที่สิบหน่วยบนงวดนี้เป็นสูตรเก่านะครับอ่ามาจับใส่ในนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมเขียนก่อนเดี๋ยวมันจะลืมอันนี้ก็คือเลขวินที่สิบหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข สองหก เก้าศูนย์นี่เลขสี่ตัวนี้ผมจะจับที่สิบหน่วยบน นะครับ ไม่เอาเยอะเอาตามสูตรนี้เลยสองหกเก้าศูนย์ จับที่สิบหน่วยบนเดินดีนะครับ มาเริ่มจะมาจับคู่กันนะ <coughs> ผมได้เตรียมไปแล้วนะ ก็จะได้หกชุด เก้าศูนย์ เก้าศูนย์จับให้หมดก็หกชุดนะเก้าศูนย์เก้าสอง ครับเก้าหก นะครับ สองหก สองหกศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สอง ถ้าจับไปกับสี่ตัวนี้ก็จะได้นี่ฮะ <coughs> ไปกับ หกชุดนี้เลย นะครับ หกชุดนี้นะครับเอาสี่ชุดเนี้ยมาจับวินกันได้หกชุดแล้วก็สามตัวบนฮะ สอง เก้าสองแล้วก็สอง เก้าหกอ่ะสองชุดนี้นะผมวางเลขสองไว้ที่หลักร้อยนะครับหมดนี้อ่ะชอบบนผมจัดไปฮะบนล่าง นะครับ ส่วนทีนี้มาดูเลขล่างกันนะครับล่างก็เด่นสองกับแปดนี่แหละอ่ะผมจับล่างนี้ผมจับเต็มเลยหกชุดครับเดี๋ยวผมไปเอ่อเน้น ตัวเน้นให้นะครับก็จะมีแปด แปดสองหกสองหกสี่นะครับ แปดสอง หกสอง หกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสี่ ครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วก็สามแปด นี่ฮะ หกชุดนี้ชุดเต็ม นะครับ ช่อง นะครับช่องแอดทอนไอ้งวดประจำวันที่ หนึ่งทับ สามทับ หกแปดนะแอดทอนนักคำนวณนะครับ อ่าชอบมันผมจัดไปนะครับหวยสัญจรงวดนี้ นะครับอ่าดูเต็มๆครับทีนี้ <coughs> ดูเต็มกระดาษไปเลย นะครับนี่ฮะ ดูเต็มหน้ากระดาษไปเน้นนะ เน้นบนเก้าเอ้ยศูนย์กับเก้า อ่ะผมเน้นไปที่ เก้าสอง หกชุดนี้ผมเน้นไปที่เก้าสองกับเก้าหก นะครับผมเน้นไป ที่ อ่าแล้วอีกชุดหนึ่งก็คือเก้า เก้าศูนย์อ่าเน้นไปที่สามชุดนี้ นะครับส่วนสามตัวบนเน้นไปที่สองชุดนี้ นะครับ อ่า สองตัวล่างนะครับผมเน้นไปที่แปดสอง ครับเจ็ดสอง ครับ <coughs> แล้วก็ หกสี่ ชุดหนึ่ง ล่างก็คือ นี่ฮะ ตัวเด่นล่าง นะครับเด่นบนล่างตามนี้เลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือชุดสรุปแล้วนะครับพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ขอให้สมาชิกทุกทุกท่านเฮงเฮงปังปังสรุปบนสรุปล่างตามนี้เลยชอบค่อยจัดขัดมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเฮงเฮงปังปังขอบคุณครับ